โอ้ น้ำสร้างบ่อยนะ
น้ำหนอง
หึ
น้ำหนอง
กินน้ำนอง เอ้า
น้องเจ้า
มันก็สะอาดอยู่บ่
สะอาด
งัวควายบ่ได้ลงบ่
บ่ก็จะเอามี
โอ้บ่มีไข่ปอกไข่ปิงติโอ้เป็นน้ำนองมึงดูหาขอเบิ่งแหน่โอ้ก็ใส่คือน้ำสร้างเนาะ
มันจะจาง
โอ้ยเอาก็ล่ะอ่ะนี่ไปกินนะลูกเด้อ
ใจเด้อ
มีขนมปีโป้แล้วก็นม อ้าวหูยิ้มเลยของมากเล็กน้อยได้เนาะ มือหน้าป้ามาแล้วป้าสิซื้อมาฝากจะเป็นป้าอยู่เท่าไหรแล้วเจ้าแล้วน้อง
โอ้ประมาณ20 ปี
อ๋อ20 ปีกับสิรุ่นน้องเนาะ เนาะกราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุสุสุคนก็ยินดีต้อนรับซ่องสาวบุญ บ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็มาพบกับพ่อในมื้อนี้เนาะทางสาวบุญก็ได้เดินทางเข้ามาอีกบ้านหน้าแพกพ่อพี่น้องเอ้ยโดยเป็นเคสหนึ่งเนาะที่เป็นเคสที่ว่าทางบอจันเพิ่นได้มาพบพ่อเป็นเคสใหม่ที่ว่าน่าสงสารกำลังมาแห้งในตอนนี้พ่อพี่น้องเอ้ยว่าเป็นแต่อีตนเนาะทางพ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นก็หรือว่าให้ความสนใจหรือว่าซำหนึ่งพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ค่ะทางสบุญก็ได้มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังบ่ได้เข้าไปโอ้ลมของเพิ่นจักเป็นจังใดในครอบครัวของเพิ่นอยู่จักคนอยู่จักคนเนาะแต่ว่าเห็นอยู่ในคลิปทางทีมงานเอาลงเนาะหรือว่าเป็นทางบ่จันเบาดีแล้วก็เบาบุญเบายาวเนาะแต่ต่อมาก็เห็นทางทีมงานกับเข้ามาเยี่ยมเบิ่งเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ทางเฮาก็ได้เข้ามาเบิ่งเพื่อมีทางพระผู้ใหญ่ทางสบุญอยากสุดซอยเราหรือว่าเข้ามาอัปเดตให้เบิ่งเนาะเข้ามาเบิ่งท้าถามทำเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ยโดยปะคุณกะซีเข้าไปเบิ่งก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยเรื่องราวเป็นจังไดอยู่จังไดเนาะคือทางเฮาก็ได้มาเห็นมาหลายแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยมานี่ก็ตะวันน้ำเพก็ตั้งแต่น้องลูกปลาเนาะแล้วก็มาอีกมื้อนี้เนาะก็นี่เนาะอ๋ออันนี้จะเป็นผ้าห่มแล้วบ่นี่หรือว่าผ้าห่มผ้าเพเรานี่อ่ะโอ้ยจะเข้าไปทักทายเบิ่งแม่นไผเนาะบาดนี่กำลังสิขึ้นเหนือบ่จักอันนี้เนาะเครื่องของเต็มอยู่โอ้ ป้อ จังกะสีผากระจาดเราเนาะ ดูว่าชุดโหดดีๆ เพื่อพี่น้องเลย คุณ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำดุนบ่ได้ใส่เคียงบ่นี่สาว บ่มีเคียง เนาะ โดยสบายดีเด้อเนาะ โดย ยังนั่งกินน้ำกินอยู่นี่เลย
โดย
โอ้น้ำสางบ่อยนะ
น้ำน้อง
หึ
น้ำน้อง
กินน้ำนอง
โดย
เอ้า
น้องเจ้า
มันก็สะอาดอยู่บ่
สะอาด
งัวควายบ่ได้ลงบ่
บ่ก็จะเอามือ
โอ้บ่มีไข่ปอกไข่ปิงติ
บ่
มาเบิ่งขอโทษเด้อฮันขอหนีบไม้นะ โดยตกอุนี่เพียงนะเนาะ ปึ๊บ โดยโอ้เป็นน้ำนองมาดูหาขอเบิ่งแหน่โอ้ก็ใส่คือน้ำสางเนาะ
โดย มันอยากจาง น้ำหิน
โดยแต่ว่าแบบว่าเฮาน้ำหมอน้ำไม้ยังบ่ได้มีมาขายบ่น้ำตุกนี่
มีบ่มีเงินซื้อ
โดย กำลังกินข้าวบ่
โดย
โอ้ โอ้สบายดีมากล่ะจับไก่เลยอันนี้ ตื่นเลย ป้าป้าป้าขึ้นเบิ่งเทิงพุ่นก็ได้ป้า ไปลูกเราตื่นแล้ว อ่ะเนาะพอดีกำลังคุยกับเรา ลูกเราตื่น ขออนุญาตขึ้นไปเบิ่งทางเทิงก่อน กำลังกินแม่มบ่ โอเคมันกินก็ได้แต่ผ่าปกไว้ สังกะสีไหมเนาะ ยังกำลังกินข้าวก็บ่มีถ้วยมีบ่วงนี่ โดยสบายดีมั้งล่ะน้อย
สบายดีน้ำมือลูกน้ำมือลูก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
กินข้าวเด้อ
กินข้าวเด้อป้าลุง เอิ้นด้วย
ข้าวเด้อป้าลุง
เจ้าชื่อน้องหยัง
อ๋อ มาเด้อลูก
บอกละ น้องออส
โดย
น้องออส โดยคนนั้นได้สะ
น้องแอม
น้องแอม
โดย น้องอัน
น้องอัน
โดย
กำลังกินแมมเนาะ เอาผ้าบนนี้ก็ได้ ผ้านี้ได้ปะ เอาปกเพิ่นไว้ เดี๋ยว กินข้าวปิ้งไก่ หาสิย้ายมาอยู่นี่บ่
โดยเดือน 12แล้วเกี่ยวข้าว
คือบ่มีถ้วยมีบ่วงหั่น
ถ้วยอยู่ตารางแต่จะกินแบบนี้
กินแบบนี้เลย
โดย
เห็นไก่ เอาอิ่มแล้วล่ะ
โดย
โดยแล้ววะ โอ้ โอ้เห็นหัวไก่เลย
กินบ่ไอ้
น่ากินเนาะ บัดนี้เดือเพื่อเลยอันนี้ กี้ก็เคยได้กินอยู่ว่าแบบนี้
บ่ได้กินแต่แบบ ไก่พันธุ์
ปิ้งไก่พันปิ้งนี่แต่กระดูกกันบ่
โดย
ทางไรซื้อมาฝากนี่
นี่ของเบาเสียงตัวนี้ของเบาจัน
ปลาโตเนาะ ใช่จะพอเล็กน้อยค่ะ
ไปตัดอ้อย
ไปตัดอ้อย
โดย
อ๋อ โดยอ่ะเนาะนี่เขาก็ได้มาครั้งแรก ทางทีมงานเพิ่นได้มาพ่อเนาะทาง มากับมาเรื่อยอยู่ได้บ้านนาแพกนี่ก็บอกคือบ่พ่อเจ้า ที่กี้ไปสู้สาย
อยู่เฮือนยา
เพิ่นปู่เพิ่นย่า
โดยอยู่เฮือนหลังนะ
จะเป็นจังไดอยากจะได้ย้ายออกมา
ก็ ข้าวน้ำจำปาบ่กุ้มกิน แล้วก็เลย ย้ายออกมาอยู่พี่
นั่งขึ้นลูก
นั่งเนี่ยยัง
นั่งเด้อ ได้ย้ายออกมาแยกบัดนี้นะ
โดยมันหลายคนเฮือนยากอะ
หลายคนบ่ถือกันแน่ๆเนาะไอ้บ่เขานำจำปาบ่กุ่มบ่กลางเนาะ
โดย
โอ้ ได้แล้วมันย้ายอยู่นี่นี่เป็น ของเจ้าเองเลยบ่นี่
โดย
เป็นเฮือนหรือเป็นนาเถียงเนี่ย
เป็นเฮือนเลย
เอาเฮือนเจ้าอยู่ในบ้านก็บ่ได้มีบ่
บ่ มีเฮือนพ่อเฮือนแม่
แต่ว่าเฮือนเจ้าของหันอยู่ในบ้านบ่มี
บ่
โดยเจ้าซื้อจากไหนก็
ซื้ออ้วน
คือบ่อ้วน <laughs> ซื้ออ้วนดิ
โดย
อะไรก็ได้เดี๋ยวค่อยคุยกับเพิ่นก็ได้มาตรงนี้เอ้ยโดยเอาก็ล่ะอ่ะนี่ไปกินนะลูกเด้อ
ขอบใจเด้อ
มีขนมปีโป้แล้วก็นม อ้าวหูยิ้มเลยของมากเล็กน้อยได้เนาะ
อย่าเลยลูก
อย่าเลย
ผู้นั้น
ติบเข่าวก็เหียนว่าเลย
เข้าเลยเหรอ
เอาติบเข่าเลย
กินน้ำ
แบ่งกันกินเด้อ นี่แบ่งทงนี่ล่ะอะ แบ่งทงนี่เอาเปื้อนเนาะ นี่ก็ได้นี่อ่ะเอาเจ้าถอกเอาตัวนี้ออกเด้อจะถอกตัวนี้ออกแล้วแบ่งให้น้องเด้อ
เฮ้ย
เออเพื่อจักแบ่งกันเนาะ
ให้น้องน้อยแน่
ให้น้องน้อยน้ำพ่อมึงละเออมือหน้าป้ามาแล้วป้าสิซื้อมาฝากจะเป็นป้าอยู่เท่าไหรแล้วเจ้าแล้วน้อง
โอ้ประมาณ20 ปี
อ๋อ20 ปีกับสิรุ่นน้องเนาะ
โดย
เอื้อย30ปลายเป็นเอื้อยเนาะ ดีใจหัวจักแบ่งกันบ่ตีกัน พี่มานั่งกินข้างแม่พี่
มาพี่ลูกมาพี่
กี้ตอนจะอยู่หันบ่ได้มีพ่อพากระจกพากระจาดนี่
บ่ได้มีมีแต่กระสอบ
กระสอบปูน
ปูน โดย
หลังคาด้วยค่ะ
หลังคากับ พยาง
<laughs> พยางปิดไว้
โดยบ้านนี้ลมแห้งเลยลมปลิวไปหมด
อันนี้คือว่าทำกับจานเพนเอามาเฮ็ดให้ใหม่เลยบ่
โดย
โอ้
แกะ
ตะกี้เป็นผ้ายางปกไว้
โดยนอนตากหมอกตากลม
ชีวิตของเราเนาะ
โอ้ยเอากลับไปเด้อเด้อ
ซื้อเนาะสาวอ้วนประมาณสาวปลาย แต่ว่าผัวนี่
เรื่องลงนี่ก่อน
ไปเฮ็ดเวียกอันตัดอ้อย
เด้
โดย
นี่
บ่ค่อยได้อยู่บ่เรานะ
โดย อยู่บ่มีเงินบ่
เออ
นอนนอนนี่นอน
มีข้าวกิน
อ่ะ
เฮ็ดนาก็บ่ได้ข้าว
แต่ว่าให้หน้าตะกร้านี่เฮ็ดอยู่แต่ละปี
โดย เพิ่นหากระปันให้ปีนี้
ไปปันให้เท่าไรเนาะ
ได้ไหมจ๊ะ
13ให้
หึ
13ให้ตอนนี้ทหาร
สิบโอ้เป็นปันให้ดำเองเลย13ให้
พาให้น้อง โดย
ได้เข้าไปจักสอบบาด
สี่ซอบ
สี่สอบกระเปลือก
โดย
สิกินได้จัก
วายวาย
ลูกวัด มีเท่านี้บ่ลูกสามคน
โดยลูกสามคน
13ให้ได้สี่สอบข้าวเปลือก
โดยมดตั้งแต่เกี่ยวแล้ว
บ่ตั้งแต่เกี่ยวแล้วผู้
โดย
เออคือว่าได้เนาะ
อึดข้าวตั้งแต่เดือน6
เอาหมอน้ำจิ้ม
แต่ละปีนี่เขานำจำปาก็เบิดกูปีบ่
เอาหมอน้ำจิ้ม
โดยอึดทุกปี
น้ำแก๊ส
คันเป็นหยาก็อึด
เอาหมอน้ำจิ้ม
โอ้ยาเพิ่นก็บ่มีคือกัน
โดย
เฮ้ยมา
แบ่งกันไว้ลูกทำมาเหลืออันนั้นก็ไว้กินมื้อหน้าพร้อมเด้อ เออ
นะ
แล้วโอ้เพิ่นสิแบ่งมาชวนของเพิ่นบ่นะ
โดย
เออ
เละถึง
อืมเออแบ่งไว้แล้วก็ไว้กินมื้อใหม่ มันได้แล้วก็ไว้กิน
พระทุกอย่างนั่นแหละลูก
เดี๋ยวป้าทงยางนักล่ะ เอออันนี้ก็เพิ่นซื้อมาให้ใหม่ได้เนาะ
โดย
ตะกี้ชุมเจ้านอนจังได๋ซะ
นอน บ่มีศาสตร์มีแต่สนับเสื้อเดียว
โอ้ยแม่ตัวนี้ กินของผม
บ่ได้มีสาบปู
โดยปูผ้า
โอ
ใช่บอกน้ำจิ้มมันกินแล้ว
ปูผ้ากลาง
้
บอกเอาแม่โตบอก
ผ้าห่มกับเพิ่นซื้อมาให้
จุ่มกับน้ำจิ้มเอ็ม
สองผืน
จุ่มกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มด้วย
ตะกี้ห่มผ้าตัวใดซะเนาะ
เด้อผ้ายุ่นเด้
พี่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ผ้ายุ่นนั่นสีน้ำตาลนี้
โดยแล้วก็ผ้าอยู่ตารางหัน
ตัวตากไว้พุ่น
โดยผ้าใหม่ตัวเพิ่นซื้อให้
จุ่มกับน้ำจิ้ม
เออ
เอามาทุกอัน
หนาวไม่ง่ายเลยเนาะ
ยังจริงเลยว่าอ๋อ
อย่าดื้อเด้อ ถ้ามาดื้อวันหน้าบ่ได้กินขนมได้ อืม ชีวิตเนาะแต่ละคนมันก็บ่คือกันพ่อพี่น้องเลย ผักกระจาด นี่ก็เพิ่นซื้อมาให้ใหม่ได้เนาะ
โดย เป็นเด็กคนแล้วก็บาจันเฮ็ดเมื่อวาน
โอ้ แต่ผัวน้องมันกลับมาบ่ตอนแลง
บ่นอนอยู่ป่าอ้อยเลย
เอ้า ไปเทิงบ่ได้เพิ่นสิกลับมา
บ่ฮู้
เท่าแล้วบ่สวนบ่
โดย
โอ้ ไปไกลบ่เพิ่นไปตัด
ไปไกลบ้านเย็นไซ
บ้านเย็นไซ
โดย ไปวังน้องเว็บ ไปเด้
โอ้ฮู้จักกันกับน้องแวบบ่
โดยเอ้ยน้องเดียวกัน
ไปตัดอยู่หม่องหันเท่าแล้วจึงได้กลับมา
โดย
ป้ามีแต่เจ้านี่อยู่นำกันสี่แม่ลูกนี่
โดย
หาความปลอดภัยบ่มีเลยแต่ว่า มันต้องได้จำใจได้อยู่เนาะน้องเนาะ
โดย นี่ก็บ่มีพาทุกคน ยังอยู่ปางอยู่ แม่น
ตอนไหนที่ว่าขาดสนแฮงๆ แบบตอนที่ว่ายังบ่ได้เห็น พ่อทางทีมงานได้ก็แบบขาดสนแบบหาข้าวหาน้ำบ่ทันบ่ทวงบ่ทันนี่ช่วงไหนเนาะ
ช่วงนี้หายังได้กินอยู่เลย บางเถื่อ ผัวก็ทั้งผัวก็ซื้อเนาะมันบ่กุ้มเงินบางเถื่ออ้อยก็บ่ได้ตัดผักเลย เพิ่นก็ได้ตัวเพิ่นฝากเงินมาให้ก็ซื้อแต่มันนี้
โอ้ผัวน่ะฝากเงินมาให้แต่น้องซื้อข้าวตัวกระสอบเหลืองนั้น
โดย โดย
อ๋อนี่หั่นคือทางเพิ่นเอามาให้
โดย
เคยมีบ่หาบ่ทวงบ่ทันได้แบบพาดุอด
โดยเคยมี
ได้เทื่อบ่
เป็นบางครั้ง
เป็นบางครั้ง
โดย
แต่ส่วนหลายนี่เล็กน้อยนี่สิให้เด้เนาะ
ให้และบ่ได้กิน ให้ หาขอข้าวซุกน้ำข้าเจ้าและ
ตอนขาดชนนักรักนี่ขาดแบบว่า หาเงินค้ำยากในช่วงเดือนใดเนาะ
ดำนา บางเทื่อคอยบ่เป็นไปดำนารับจ้างเนาะ ผัวก็ไปหาขี้ซี ไปหาขี้ซีมาได้ดำโล ขี้ซีก็มันบ่อยากมีต้นไม้แล้วเดี๋ยวนี้
โดย
ได้โลนึงก็ โลนึง30ก็ได้30แล้วก็ไปซื้อข้าว มือได้ข้าวโบราณแล้วก็ต้มกิน
เมื่อไรข้าวโบราณเนี่ยมันต้มข้าวกินมันบ่พอหนึ่งนี้
โดย
อ๋อ ชีวิตแต่ว่าอันนาแต่ว่าที่จะอยู่นี่เป็นเถียงกับเพื่อนอันเดียวกันแต่คือย่าเพิ่นปันให้บ่เนี่ยนะ
โดย บ่ของผู้เฮ็ดเอง
บ่อนมาดินนี่คือทางย่าปันให้นะบ่ที่จะ
โดย
อ๋อค่าเถียงนี่ลงนี่
ลูกให้น้อย
ลงให้น้อยนี่แม่นเป็นของทางเจ้า
โดย
ปัญหาสิปันให้ปีนี้
โดย
แต่ตะกี้หันเถียงนี่ก็เป็นของยุ้มเจ้าเลยบ่ได้เป็นของปู่ของย่าบ่
เป็นของทุกข่อยเอง
เฮ็ดเองสร้างเอง
โดยผัวเฮ็ดผู้เดียว
อ๋อ เนาะ แต่ตนได้พ่อพี่น้องเอ้ย ชีวิตเนาะ น้องอ้วนแต่ว่าบ่อ้วน
โดย
ตะกี้นั่นตุ้ยบ่
บ่ก็ซ้ำนี่แต่ ซื้อข่อยแต่ก่อนแต่ยังน้อยก็ซื้อแป้ง
ซื้อแป้ง
โดยแล้วมีคนเอิ้นซื้ออ้วนแล้วก็ได้ซื้ออ้วน
โอ้ตะกี้ว่าคิดว่าตะกี้หันอ้วนแต่ว่าพอได้แม่ลูกไม่ได้ลูกได้ผัวแต่ได้ลูกได้เต้าได้จอย
บ่ซ้ำข่อยปกติเดี๋ยวนี้แหละ
แม่แก้แม่ทำแอมมา
ดีแต่ว่าลูกหันบ่ดื้อเนาะ
เอาแกะแล้วน้อยๆ
ดื้อคือกัน
อ๋อ แต่ว่าทำนี่โอเคอยู่สำนี่เด็กน้อยก็อะไรคนไหนนั่น
แกะอีกแล้ว
แต่เจ้าเคยเห็นเอื้อยอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคยเห็น
โดย ตอนมาสัมภาษณ์น้องปลาก็คือบ่เห็นเจ้า
<laughs> ก็มาดูอยู่แต่ว่าบ่ค่อยได้อยู่จำไปมาแล้วก็ไป นี่ก็
มาแม่
ได้เข้ามาอีก
ได้เลยบ่
มันแกะบ่ได้
น้องแอนบ่ น้องหยังก็
น้องออน
น้องออด
น้องแอม
โอ้
น้องอัน
จังจำบ่ได้ดอกเนาะไผตัดผมให้เจ้าบักละ
บอกคนดูลูก บอกคนดู
ฮะ
ว้าว
บอกจัน
บ่จัน
พ่อจัน พ่อจันติ
โดย
เป็นจังไรความรู้สึกตอนนี้
ดีใจอบอุ่นและ
ดีใจ
ที่ได้โดยที่ได้
ว้าย
เถียงจับเจือ
ได้จับเจือแล้วบ่นี่
โดยจับเจือสำหรับคอยจำนี่ ดีใจเลยได้สำนึกอะใครกว่านอนตากน้ำหมอก
โอ้ตะกี้หันกลัวนี่แฮง
โดย
สำนี้พอใจแล้วติ
โดย
โอ
ดีใจ้แล้วได้สำนึกอะ
ตะกี้อันบ่มีบ่แนวมุง
โดยมุงพยางล้มเอาไปหมด
โอ
พาลูกน้อนตากหมอก
ใจตนเนาะสิ แบบว่าวันน่ะแบบคือทั้งพ่อแม่เพิ่นก็หาเช้ากินค่ำเพิ่นก็บ่ได้มีบ่
แม่ก็เสียตั้งแต่ยังน้อยพุ่น
เอ้าแล้วพี่น้องได้ซะ
พี่น้องก็ยังแต่เอื้อยและน้องเขาก็มีครอบมีครัวหมดแล้ว
อืม อืม ในเพิ่นก็ต่างคนต่างมีครอบครัวเฮาสิไปพึ่งพาเพิ่นก็บ่ได้
โดยพ่อก็ โดยพ่อก็เมียใหม่
โอ้ แต่เจ้าน่ะเป็นคนบ้านเกิดเมืองนอนบ้านนี่เนาะ
โดย
อืม แล้วบัดนี้อุ่นใจได้แล้วว่าได้ซ้ำนี่ได้
อุ่นใจได้ได้สนิท
แต่ว่าเฮามีเงินมีคำเนี่ยเฮาจังเฮ็ดเอาเนาะแต่ยังดีว่าถ้าน้องอ้วนนี่
โดย
เป็นที่ของตัวเองเฮามีแต่ว่าสร้างสาเฮ็ดเป็นของเจ้าของ
โดย
กินน้ำหนอง
โดยกินน้ำ
อาบได้ซะเนาะ
อาบก็ไปตักอาบน้ำน้อง
อืม
อุ้มกันไป
อุ้มกันปรุงปรุงป่วยไปไกลเติบบ่อหนอง
โดย น้องก็จะอ้อมเมียนเด้
โอ้มีเวลาก่อนสิไปเบิ่ง
โดย
สิไปหาบน้ำให้
โดย
<laughs> มีอยู่บ่ครูหาบน้ำบักละ
โดยนี่
จักชะหน่อยอันบ่ได้เฮาจังไปเบิ่งเนาะ
โดย
<laughs> ไปเบิ่งน้ำสร้างเพิ่น
อุ้มเบื้องหนึ่งอุ้มลูกเบื้องหนึ่งหามน้ำ
เบิ่งหนึ่งอุ้มลูกเบิ่งหนึ่งหาบน้ำ
โดย
ดัง แต่ว่าถ้ามีเงินนี่เฮาทางไร่บ่
ได้
น้ำมีบ่
นี้ไปทางพุทธไกล
แต่ว่าเฮือนปู่เฮือนย่านี่มีบ่น้ำ
นี้
คือบ่ไปขอน้ำเพิ่นซะ
บ่ได้ไป เคยเอาตัวนี้มันใกล้กว่า
อ๋อ
แต่ว่าซักเครื่องมันเคยไปซักพุทธ
ถ้าเครื่องน่ะขึ้นไปซักน้ำปู่ย่า
เธอก็ซัก โดยมันเคยก็ซักนี้มันใกล้เถื่อลูกนอนแล้วก็ซักกว่ามันใกล้
แต่ว่าตามหลักๆถ้าเป็นไปได้นี่เฮาตักน้ำหนองมาเฮาต้มก่อนก็ ความปลอดภัยของเฮานี่แหละ
โดย
เฮาก็บ่ฮู้ว่า ทางอันดาน้ำนี่มันมีอีหยังแน่เนาะ สิเป็นมีไข่ปิงบ่หรือว่ามีอีหยัง
บ่มีมันก็สะอาดอยู่
แบบคือคนตะกี้อะนะว่ากินน้ำสร้างเนาะบ้านเฮา
มันบ่มีน้ำสางเลยเดี๋ยวนี้มีนกสางห้วยมันไกล ในบ้าน
น้ำนั่นเนาะ
โดยเผื่อเจ้าสิไปเอาก็อุ้มกันไป
ลุงปุงป่วย
โดยบ่ได้กินดอก หมดน้ำหนองแล้วก็กินน้ำยอมนี่
กินน้ำยวม
โดย
น้ำก๊อก
โดยขอน้ำก๊อกพระเจ้ากันใกล้
โอ้แต่ว่าถ้าจริงหันแถวนี้ก็มีอยู่น้ำเนาะแต่ว่าเฮาบ่มีเงินทาง
โดย
แซ่บบ่ก็ล่ะ
โดย
แซ่บบ่
นั่งดีๆเอานั่งดี
เดียมือเลยมือจากดำๆจนขาว บักอ้ายมานั่งพี่บักอ้ายนะ
ๆมันนั่งที่ลูกไปที่นะ
ให้พี่เด้อ แต่ว่าบอกฟังความมานั่งพี่เลยนั่งขังแม่พี่นั่งคนเราฟังพี่
อย่าถือมือ
จะเคยกินนี่ว่าขนมละลายแบบนี้นะ
ได้กินดำทงเนาะ บ่มีเงินซื้อให้ลูกได้กินรู้บะดำถงดำใดได้กินอยู่ พอมาให้ซีเหลือซื้อข้าวเลยซื้อข้าวต้มขนมมาให้ลูก ดำถง บางเทื่อก็บ่คุยกันกับบิ ปันกันกิน
โอ้ โดย ให้น้องกินน้ำดีแต่มันบ่เผ็ดนี่ แต่ว่าผู้น้อยนี่ยังดีว่ากินไอ้ขออนุญาตเนาะกินนมแม่เนาะ
โดย
ถ้าไปกินนมซื้อนมอย่างนี่ยังชีลำบาก
บ่เคยข้าวก็ยังบ่ได้ป้อนตั้งแต่ยังน้อย บ่ได้ป้อนข้าวกินนมแม่ตลอด
ตอนนี้กินนะบ่ข้าว
กินแล้วเดี๋ยวนี้กินบ่หลาย
โอ้จะปีแหละ
ปีปลาย
ปีปลาย
โดย
เมื่อในเฮือนน่ะมีติ๊บเดียวนี่บ่ติ๊บข้าว
โดย
จะบังดูบักละติ๊บข้าวจ้านะ
ถามลูกดึงให้เพิ่นแล้วลูกติดข้าว
จะบังดูหาเปิดบังดูหา ติ๊บข้าวจ้านะ ให้เงียบบังดูหา เหียนบ่เลย
โดย
ให้กัดติ๊บข้าวนะเหียนบ่เลยเจ้าบ่
มา
<laughs> โอเคสันเนาะมีแต่ว่าเอื้อยเขามาเยี่ยมมายามเบิ่งเด้อน้องเด้อเนาะ แต่ก็ดีมุกดีใจอุ่นใจแล้วละว่าสาวอ้วนเนาะเห็นทั้งทีมงานด้วยหมู่ เขามาพ่อพี่น้องเอ้ยได้มีอยู่มีกินให้ลูกให้เต้าเนาะ ดีใจนำเด้อน้องเด้อ
โดย
โดย เดี๋ยวมีนะมือหน้ามือในก็จังว่ากันเนาะ
โดย
จะสิเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่ ป้าซันคลิปนี้ทั้งสบุญก็ขอจบคลิปก่อนเนาะ
โดยสบายด
โดยอ่ะสบายดีเด้อีเนาะสบายดีลูกละ
น้ำมือก็แล้ว
สบายดีเด้อ
น้ำมือ
เอิ้นป้าบุญเด้อ
โดยไอ้หลักกับน้ำมือน้ำมือ
น้ำมือสุจ้า
สบายดี
<laughs> โดยอ่ะไปเอ้ยขอมาไม่เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวจังว่ากันเนาะแต่คลิปนี้ ไปบักไอ้สบายดีก่อน
สบายดี
เดี๋ยวป้าบุญมาหาใหม่เด้อ
โดย
โดยไป โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ทางสบุญก็สิได้ขอจบคลิปไปก่อนเนาะทางมาจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงบัดสุสุสุคนเด้อเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีบัดสุสุสุคนโดย